สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งก็ยังอยู่คอกควายพ่ออุเทนแม่สังเวียนคือเก่าครับเป็นคลิปที่2ของเราเด้อพี่น้อง พอมาฮอดแล้วก็ เราว่าเปิดราคาบ่ลองเบิ่งจากโตดูพะนาพี่น้องควาย พ่อแม่พันธุ์ประจำฟาร์มเรานี่ล่ะพี่น้องมันเปียกขี้ตมเราห้องก็เอามาฉีดน้ำใหม่ๆนะครับลองเปิดเบิ่งจากโตพี่น้องเป็นการให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเนาะเห็นบ่ตา อุเทนนะครับบ้านโป่งโพตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเปิดราคาแม่แรกแม่เดียวมันบ่ตามื้อไหน แม่นี่นี่เพิ่นมีซื้อบ่ตาตั้งซื้อเพิ่นบ่
แม่กำไร
แม่กำไร อายุหลายปานใดแม่กำไรอ่ะ
บ่หลายปีหรือบ่
ก็ได้เอา
บ่ได้ลูกสองลูกสามหรือ
ลูกสามโตเนาะ
ครับ
ในท้องเด้ว่างบ่ครับตอนนี้
ท้องว่าทับ ยักษ์ชัยภูมิไว้นะ
ผสมยักษ์ชัยภูมิของหมอบอยเนี่ยเนาะ
หมอบอย
โอ้เพิ่นสูงหลายบันไดครับตัวเนี่ย
เรา140
140โอ้อ้วนหนาตันเบิดเลยพี่น้องครับนี่ เพิ่นเป็นเสื้อสายทั้งใดตารูปบ่
สายอุทัย
สายอุทัยโอ้มาทั้งเราอุทัยเอาตาลองวัดเลยเพิ่นขาวๆเพิ่นแฉะบ่
แค่อยู่
แฉะอยู่ติ ลองขาวๆซื่อๆก็ได้ดอก เพราะว่ามันสูงดีมันดำมันตันได้สัดส่วนไหมพี่น้องทางเพิ่นทอดสันทางเพิ่นทอเพิ่นสิเล่นนี่แล้ว
อย่า
เขาเลี้ยงแบบบ่ให้ไทยแขกได้เห็นเนี่ยพี่น้องมันก็เลยเป็นตื่นๆกล้องจังหน่อย ลองดูครับบ่มีตำหนิหยังดอกด้วแม่นบ่ตา
บ่มีตำหนิหยังดอก
อ๋อเราอุทัยได้พี่น้องมันก็สิออกสีเข้มๆจังซี่ล่ะครับนี่ ควายบ่ค่อยได้พ่อไทยแขก มันเรียกกัดเพิ่นบ่ว่า
เรียก
เราเอาน้ำฉีดเบิ่งหั่นเด้พี่น้องเบิ่งก็เบิ่งไทยเบิ่งหยังก็บ่มีตำหนิหรอกครับ เสือสายทางอุทัยเสือสายควายปลาใหญ่เราอุทัยพุ่นล่ะครับ ตอนนี้ ผสม เจ้ายักษ์ชัยภูมิของหมอบอยไว้แล้ว เขาเลี้ยงแบบเป็นระบบฟาร์มแบบนี้สิล่ะพี่น้องครับแบบ กึ่งบ้านๆจังน้อยมันบ่ตา
ครับ
จูงขึ้นมาพี่ดูตาพี่เบื้องทางนี้ดู อย่าเบื้องหน้าเบื้องเขาเพิ่นรู้ครับเห็นบ่เราอุทัยอ่ะ เสือสายทั้งอุทัย หมู่เพิ่นนั่นห้องน้ำแม่พี่น้องเพิ่นได้ออกตัวเดียวมันก็เลยเป็นหนๆจังน้อยเรียกกันหลายเพราะเรียก ผสมไปได้จากเดือนแล้วก็ครับเนี่ย
บ่5 เดือน 6 เดือนแล้วมั้ง
5-6 เดือนเนาะ เจ้ายักษ์ชัยภูมิเด้อครับเราผสมไว้ ห่างดูครับพุ่นห่าง เป็นทั้งไทยตำนี้ยังบ่มีดอกว่าขาทกขาถอนนมอยู่ครบแม่นบ่ครับนี่
บ่มีขาทุกขาถอนบ่มี
บ่มีครับรับประกันให้ทุกอย่างเลยอู้แต่ว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีแท้ควายเราน่ะเลี้ยงแต่หญ้าแม่นบ่ครับเนี่ย
เลี้ยงแต่หญ้า
เลี้ยงแต่หญ้าล้วนๆเลยพี่น้อง
เพียงแห้ง
กับมาม่าแห้งเนาะ <laughs> อาหารเสริมบ่มีดอกแม่นบ่อ้วนแต่หญ้าแท้เลยพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ
บ่มี
โอ้การดูแลของเราแสดงว่าสุดยอดเติบอยู่ซั่นครับเบิ่งเอา จับเพิ่นเชิดเชิดขึ้นด้วยตา ยืนสง่างามดูมันค่อยสูงโอ้ยคุณน่ะพี่น้องเบิ่งดูครับคุณหันหน้ามาทั้งพี่เจ้าอ่ะ หันหน้าคนกับควายม้าพร้อมกันจังซี่ดูพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะ <laughs> ควายเราบ่แม่นต่ำๆเด้พี่น้องแต่ว่าควายเราบ่ค่อยได้โชว์จากเทียแม่นบ่ครับ
คุยบ่ได้ไปใส่
นี่แม่สายเหล่าอุทัยเด้อพี่น้องครับมื้อนี้เราสิเปิดแม่เดียวลูกในคอกเพิ่นบ่มีติครับลูกในคอก
ลูกมี แม่นางแม่สาวน้อย
โอ้ได้ลูกสาวคือกัน ก็มื้อนี้เราอยากเปิดแม่ลกแม่เข้าออกเด้พี่น้องครับสิพัฒนาในรูปแบบใดบ่ได้ลูกมันให้ลูกสาวไว้ครอบครองแล้วให้ลูกดีบ่ครับลูกเพิ่นสูงเท่าใดตอนนี้
โอ้ลูกสิบ่สูง บ่130หรือบื้อ
ลูกจากปีแล้วลูก
ปีกว่า
โอ้ปีกว่า130ถือว่ามาตรฐานเด้เนาะแม่นบ่
ปีกว่า
เพิ่นผสมพ่อใดครับลูกสาวเพิ่นที่ใดมา
ว่าผสมพอคุ้มฝูงกันเนาะเอามาหน่อย
พอคุ้มฝูง ป๋าขนาดพ่อคุ้มฝูงตินะแสดงว่าพ่อคุ้มฝูงก็ต้องมีเหล้าได้เนาะขันสูงปานนั้นแม่นบ่
ก็ดิ กล้วยใหญ่เติบนะ
อันนี้เดินล่างอาบน้ำเด้ครับนี่อาบน้ำที่ขึ้นจากขี้ตมแล้วผมก็เลยบ่มีหม่องมุนให้เบิ่ง โอ้เพิ่นก็ยืนงามอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งเอิกมะพร้าวดูพุ่นน่ะ อัตลักษณ์ครับอัตลักษณ์ควายเราอุทัยมันสีออกเข้มๆจังซี่ล่ะพี่น้องก็จังควายมูล่านี่แหละครับ ตามันบ่แต้มดอกเนาะตานอนบ่เห็นเนาะ ขอกับบ่อ่องครับอ่องกับบ่ชัดนะพี่น้อง เราอุทัยเพิ่นรู้จักดีแล้วครับเป็นสีเข้มๆเราควายปลาเนาะ
โอ้กล้วยปลา
ในราคาแม่เดียว <laughs> แม่เดียวผสมแล้วสีห้องไว้ลายเท่าใดครับตัวเนี้ย
ผู้ละผู้ที่ห้อง
แต่ผู้ที่ห้อง <laughs> ผู้ที่ห้องก็อยู่ไกลได้ห้องลายบันไดครับตัวเนี้ย
ตาโลดเขาสิเอาเก้า
90นี่คือ90,000ปี 90,000 บาทต่อรองได้เนาะ
บ่ได้อยู่หรือ
<laughs> ต่อรองได้เนี่ยอยู่หลายอย่าไปกินข้าวคำเดียวอะไรแม่เนาะถ้าผู้ใดอยากมาเห็นอยากมาเล่นมาชมบรรยากาศกันนี่เด้อครับ วิวภูตะเภาทางมาวัดอีหยังก็ดาวกัน
ผู้นกยุง
วัดภูนกยูงเนี่ยมาถามหาเอาครับนี่ครับเบิ่งเอาตาอูเทนนี่ละ เบอร์โทรอีหยังครับฝากเบอร์โทรคนนี้ครับ
096
096
338
338
2767
2767มีหลายตัวอยู่เด้ครับที่เราอยากเปิดแม่นว่าแต่ว่ามื้อนี้ลองเบิ่งจากตัวก่อนเนาะตาเนาะ
ครับ
มันแดดฮ้อนครับควายมันแดดฮ้อนผมมาตอนเที่ยงแม่พี่น้องเอาเป็นว่าผู้ใดมักกันน้ำหาเอาหรือว่ามาสอบถามตามเบอร์โทรที่เราให้ไว้ล่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้สำนี้ล่ะขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมฝากไลค์ฝากแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ